สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
กินอิหยัง กินอิหยังล่ะ
กินขัวขัวหน่อไม้เนาะ มีขัวหน่อไม้นี่ขัวหน่อไม้นี่เสียบเอ็นหน่อไม้ละพันเสียบเสียบห่านเองนะ
สมหมู
ไม้ละพันนี่ ผมกินได้ไม้ละพันพี่น้องเลยหาหยากมีแจวอีก แจวเพีย มีผักแก้ม เนาะ ถ้าว่าสนใจเนาะ ก็ไปอุดหนุนได้เนาะอาหาร
สมหมู
สมหมูนี่มะเผ็ดดิบอีกเนาะมาแกมด้วยกัน
ต้องใช้แม่ขาอีกขาเนี่ยครับ
สมหมูเนาะมา
กี่ขาเนี่ยขานะ
แสบกันพี่น้องมาเด้อ ลงมือเลยได้เนี่ย อืม กว่าน้ำใหม่ใส่จีนหมูตัวนี้ว่ายังมันหอนอยู่กว่ากว่าแล้วก็มาเลย อืม เผ็ด อืม อืม เผ็ด เผ็ดดีขนาด ควรมา จักจักเห็นมัน บางๆจะเป็นตะกิน มันจะงุ่ม นี่หลายผัก จับกระปอกผักแผ่ว สมมู อ่า สมมู หานได้เนี่ย บ่
ห่างทางเมืองโรงงานปูน
ห่อหาพันเนาะ สมมูนี่เชื่อ
คันมันยังเป็นนะ โฆษณาให้หรอก
มันจะมีหนามเนาะ แบบอันนั้นเต่งเต่งสีมันอ่า มันอยากมีหนาม
เต็งเสียนบ่ได้
เนี่ยบอกเอากินยังไงเต่ง ไอ้หินหน่อยมันจะมีหนาม
อืม
หินยังไงรถเต่งขนาด
แล้วอยู่กันก็ขานเป็นแหนตัดนะ
อืม บอกก็มัดใจอันนั้น เต่งเต่งมัดใส่ถุงยาง มัดอันนั้นให้จะกระสอบแล้ว ป้าอยู่ทางรถเหยียบไปเหยียบมา เราหยอกพี่น้องเลย <laughs> น้ำใส่แทบว่าได้หรอก จิตจะดีด้วย อ่ะ แกงน้องเพชร ใส่บานใหญ่โอ้แซ่บอะ แซ่บอยู่ สมหมูเขา
รสชาติโอเค
รสชาติโอเค
มันแบบไหลตรง มันจะแขนไปนะ
นี่เดี๋ยวไปหลีดไปหลีดน้ำมันออก
นั่นเขาบอก
ถ้าหลีดน้ำมาได้มันจะบูได้
นั่นเขาบอกเฮ็ดเอง
ยังเน่า เฮ็ดบ่เป็นดอกแนะนำได้ เฮ็ดบ่เป็นแต่แนะนำได้เนาะ ตีเก่งกันสิว่ากัน ขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยากดอก เคยเฮ็ดมาอยู่ สมหมู สำคัญดีดน้ำมันออกได้เต็งจีน
มันขันบ่ได้นะ
จะมันจังเฮ็ดให้สมหมูบ่เน่า อยู่ได้โดน แล้วก็ผสมไว้ ไม้ละพันเนาะอุดหนุนได้ เสียบนึง ต้องกินเนาะ หาอย่างไม้ละพัน อยากซูนพันเนี่ย โอเค อืม อืม
แซ่บเด้ขวานไม้ใส่สีหมู
นั่งหลายเนาะ ต้องหานั่งหลายเลย
อืม
ใช้นั่งหลาย ไม่โคปั๊บแค่ห้องยัง กวนน้ำมันจีนมุ้ง หัวเองมันหอนแล้วก็มาเลย อืม
อยู่ทงไหนทงหน้า กินอีหยังก็แซ่บ แหงก้มค้างกินบ่
อืม
<coughs> แบบรสชาติมันได้นะ แซ่บ
อืม ข่าวนี้ คนอีกโตอยู่อะ ตกกูมือคน ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องนะ ถ้าเป็นการดีกับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเนาะ ในการในคลิป อืม
โคตรแซ่บ
ลูกโดดก็แถมมามันบ่อยากคักอันนี้
พริกสุกว่ะ
อืม เอาลูกโดดเอง อ่ะ บรรยากาศดีอาหารแซ่บ
แซ่บนี่
เข้ากัน หน่อย
กินอยู่หน้านี้ยังแซ่บดีนะ มันเคยกินอยู่เพื่อน
เสียบ จำแจว จำแจวนี่มันเข้ากันคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยอืม อืมอืม อืม
หัวเนี่ยอะไรก็พันกระปุ่นนี่เนาะ
มื้อหน้าเนาะสิพันป่าพี่น้องเอ้ย
พันปลาเลย
ปิพันป่า เยิ้มๆแจวเยิ้มๆ
พันปลาครึ่ง
มีบ่
ซื้อน้ำตะพร ขางเพื่อน
ปลาเกิ่งทอนก่อยอันใด
<laughs> เมื่อไรเห็นเมียเราไปขาย แล้วไปใช้ถามอ่ะ เอาไปขายนะเราว่าแล้วเขาอยากเลี้ยงแต่ตัวเดียวสมัยก่อนนี่เนี่ย
ปลาหยัง
ปลาครึ่ง ถูกไหม
ปลาน้ำเสีเนาะบ้านเนาะอยู่กระสะ
อืม
อยู่กระสะพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่
โอ้ อิ่ม ขอโทษขอไฟลำลายเลยพี่น้อง
อืม อืม ที่นี่ก็จะจำเนี่ยพี่น้อง ขอขอบใจนะครับส้ม ทุกกำลังใจเนาะจะกดให้
ไผบ่กดก็บ่เป็นหยังเนาะ
เราจะเบิ่ง
จะเบิ่ง
ดีแล้วมันกดนะกดกดนี่นะมันกำลังใจ เพียงแต่ทานเอามือจิ้มไปบนกดนะ ขอบใจเป็นอย่างสูง โอ้ แสบปะนั่นบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
อืม
แซ่บแห้งดี